กำลังจะเอาเบียร์มาขายนะครับ ที่ประเทศสวีเดน ที่ประเทศสวีเดนนี่อ๋อ ดู อ๋อ รับยกมาก อยากให้เมืองไทยมีแบบนี้บ้างจัง 13 14กระป๋องละ 15กระป๋องนะครับ แล้วก็รอ มีใบเสร็จออกมา ทั้งหมดได้15กระป๋อง ได้กี่โคน
15 โคน
15โคน หนึ่งกระป๋องต่อ1โคนนะครับ